ครับกิจกรรมความเพียรไหว้ครูหกแปดวันที่หกครั้งที่สี่ตอนที่สาม บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูตอนุตตโรปุริสธรรมมสารถิทัตถาเทวมนุสสนังวิพุทโธภควาติ บทที่สิบธัมมานุสติ สวากขาโตภควโตภควตาธัมโม สันทิทิโตอาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิทัพ โพวินยูหิติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิกัตตปุริสยุปะเอสะภควโตสาวกสังโฆอายุเนโยพายุเนโยทักษิเนโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติ บทที่สิบสองสักกตวา สักกตวาพุทธละ ตะนังโอสถังอุตตมังวลัง อิตังเทว มนุสสานังพุทธ เตเชนะโสท ทินา นัสสันตุปัทวาสเพ ทุกข ถาวุอุปสเมตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถัง อุตตมังวลัง ปาลิลาอุปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสตุทัตวาสพเพ พยาวุปะสเมตุเตสกตวาสังขรัตนังโอสถังอุตตมังละคัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตชนะโสทินานัสตุตวาสพเพ โลคาวุปัสสเมตุเต บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนาคตาพุตตาเชตวามาลังสวหนังจสุสตาสพังสสังเยวิปิสุงนราสภา ตันหกลาทโยพุทธาอัจถาวิสตินนายกาสเพปฏิติตาเมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิปัสติโตเมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิตัตติโตเมหังอุเลต ภาคุณากโล หัทเยเมอนุนุรุโธสาลีปุโตจัตทักษิเนโกตัญโยปฏิปาสิงโมคลโนจะวะมะเกทักษิเนสวันเนมหังอสุงอนันท ลาหุลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสเตกะตะเก เกสโตปิตามัสมิงสุริโยวะมะกังมะพังกะโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงกโวกุมารกัสสโปเถโรมหสี จิตตวัตโกโสเมหังวัฒนเนนิจังปฏิตาสินุสิกุณากโลปุโนอังคุงลิ มาโลจะอุบาลีนันทาสีวลี เถราปจะอิเมชตานะนะกิ เตติละกามะมังเสสาสิติสีติมหาเถราวิจตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตชนะ อังคมันเคสุสันติตาตระนังปาละโตอาสิงทักษิเนเมตะสุตตกัง ทาชังคะปัญชโตอาสิวะเมอังคุลีมาละถังอันธโมละปะลันตัญจะอาตานาจิตาสุตตกัง อากาเสชทานังอสิงเสสาภะคะละนันติตังชินานาวราสังจุตาตตตกาตตา วาตาปิตาทิชาสตาภาลิลันจตุปัตตวาเออเสสาวินยังยันตุอนันตชิตเอชสาวสโตเมสกิเจนะสัทธสัมพุทธปัจเชลิ ปัจเชเล ชินามัญชาเลปัญมัญชาหิวิหารันติมาหิ สัทธาปะเรนตุสะมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา เอจะวันวมันโตสุกโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัน โวธัมมานุภาเวนะชิตาลิกโข สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยตนุภาวตลิโตจารามิชินาปัญชเลติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมาภินิมิตาวสุตันตะ กิริเมฆลังอุทิตะ โกรสา ลาสเสนามาลังทานาทิธรรมาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคาลานิมาลาติเตกามามิยุต ทิตะสัพพลันติโขลปนาวะ ละวะกะมังคะมาทัตยยังคะขันติสุทธตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงขยวลังกอัตติมันตะพุตัง ทาวะคะคิจักะ มัสนีวสุธาลุณตัง เมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอกาติตาคัทมาติทัตตะสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาละวันตัง อิทิพิสังคตะมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกวันตนังคถามุทังลังอิวะอัมปินียาจิจายาทุทะวัตนัง ชนะกายมัชฌเมสันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัญจวิหายามติสัจจกวาทะเกตุง วาทาพิโลปิตะมนังอติอันทพุตัง ปัญญาปฏิป ปัญญาปฏิป ปชาลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปะนันทภุชคังวิพุทังมหินททิ ติงปุเตนะเตละเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิตูปเทสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขหะทิ ตาทิพุชเคนะสุทันตาทะหันทะหันทังพรัมมังวิสุทธิจุติ มินทิภกาติทานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชะมะคลานิ เอตา ปิพุทธชยมังคลาอัตถถาโยวะทโนทิ นะทิเนสรเตมัตทันทิ ทิตวานะเน กวิวิธานิจุปันทวานิโมกาสุขังอธิคเมยะนโลสุปัญโย มหาการุณิโกธาโถอิตายะสัพพมานินาปุเรนวะตวาปลามีสภา ปัตโตสโพธิมุตตมังเอเตนะสัญจวัชเนโถตุเตชะยะมังคลัง ยะชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวันทโน เอวังตวังวิชโยโหติชยันสุยะมังคะเลอิปลาชิตบัลลังเกสีเถปฏิปิโภคะเลอภิเสเกพุทธาสัม สัพพะพุทธานัง อัคคัมคัมปะโตปโมทติสุนังคันติสุมังคลังสุภาพาตังสุป ติตังสุขโนสุขโนสุมุตตุหูตโตจะสุยิตทังพรหมจติ สุปทักกินังกายังกัมมังวาจากัมมังปะทังกินัง ปะทังกินังนะโมกัมมังปานิดีเตทักขินา ปะทังกินานิกัตวานะละพันตเตปะทังกิติเน ภควา สุสัพพมังคลังขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังรัตถันตุสัพพ เทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโส ติภวันตุเต บทที่สิบห้าปันติตา นาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีตูเปคะเลโพธิคะเลตะอิงตะอิงตาธัมมาทานเนนะภวันตุปูชิตาโสตถิงกะโลนเตทะวิหารมันทะเล เทราจะมัญชยา นวกาจะภิกขโวสารามิกาทานาปติอุปาสกาคามาจะเทสานิขามาจะอิสลา สัมปาสัมปปานุปนุภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันนาทสัมภวาสังเสทาจาตาอาทาโวป ปาติกา นิยานิกาธรรมวรังปฏิ กิจ จติจะเตทัพเพปิตุสักขสากะโลนาตุสักขยัง ถาตุตุจิลังสตังธโมธัมมตลาจะภูกลาสังโฆโหตุสมักกะโขวะอัตถยาจะหิ ตายาจะอัมเหเห ละกุกตุสัม สัทธโมสัพเพปิธัมมาจาริโนอุทติงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยพัมเปติติเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปาตินิโนพุทธสาเสสเนสัมมาทาลังปเวชยันโตกาเลเทโวปวันตตุ วุติภาวยังสตานังสมิทังเนตุเมทนังเมตาปิตาจะอัตฉังนิจังรักขันตุปุตตะถัง เอวังธัมมนังราโชชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวตาอุยโยยะ นะคาถา ทุกขปปตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสคาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตวาตจะอัมเหหิสัพพตัง บุญญสัพพถัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะ สัพพันติสิทธิยา ทานังทัตตันตุสัทธายะ สีลังคตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุ อัจฉันตุเทวตาคถา โหตุสัพพังสุบทสิบเจ็ดสุมังสุมังคลคาถา โหตุสัพ พังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสตติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพัง สุมังคลังอารักขันตุสัพพทถา สุภธรรมานุภาเวนะ โสติโหตุอิรันตรัง โหตุสัพพังมุ สุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตติโหตุ นิรันตรัง สัพเพพุทธา ภรัตปัตตา ปัจ เจกานันทลังพลังอรหันตานังชัตเตเจนะนังคะพันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรัตปัตตาปัจเจกานังภรัตปัตตังอรันตานังจัตเตเจนะนังคะพันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรัตปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะนังคัง รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลัตปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานังจเตเชนะนังขพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลัตปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานัง อันพลัง อาลังคาพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลัตปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะ ลัง ลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลัตปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลัตปัตตาปัจเจชนังอนันตยังอรหันตานันจเตเชนะลัง ลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลัตปัตตาปัจเจชนังจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะลัง ขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพ แห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรอานิสงส์แห่งการบูชาพระไตรด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุ โมทนา ในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดทีเหรียญทีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ